อีกแล้วเหรอเฮ้ยคุณอีกแล้วเหรอเฮ้ยไปแล้วนะไม่อยู่ในกลุ่มแล้วนะโหล อ่าไม่ไว้ใจอ่ะไม่คือแบบ ไม่ไว้ใจอ่ะนอกจากแบบ จะไว้ใจกันอ่ะอืม ออฟฟิศห้องออฟฟิศอ่ะนี่ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยม่วงม่วงม่วง อ่ะม่วงไม่ใช่วะ โอเคไว้โอเค ไว้ใจม่วงฮะ ถ้าฆ่าผมฆ่าไปนานละ อ่ะเขียวอ่าอ่าอ่า อ่า
อะไรกันอีก
มันเป็นจ้างไหน
อะไรวะหน้า
เมื่อกี้บอกเรียกว่าอะไรนะพี่ที่ว่าตรวจตรวจชีพจรอะ
อืม
ไม่เห็นของสีแดง
ก็สีแดงตาย
เอ่อ เมื่อกี้ผมยืนอยู่กับอ้น แต่ว่าตอนแรกอะ น้องพลอยทำ quest เหรอข้างบนอะตอนจุดเกิดอะ ทำไมหลอดมันไม่ขึ้นอะพี่ก็ทำ
ว่าน้องทำไปอันนึง อีกอันนึงน้องยืนดูพี่อะไรยืนดู
มันมันมันก็มีอันอันเดียวมันก็ขึ้นแล้วนี่
อืมแล้ว
ของพี่ของพี่มีแค่อันเดียวอันท้ายอันเดียวมันยังขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออขอขอถามสีม่วงหน่อยฮะทำไมคุณเดินไปกดสวิตช์นะทั้งที่ยังไม่ได้เห็นศพ ฮัลโหล
คือไม่น้องก็
ชีพจรเนาะ
เปล่าเปล่าเปล่าผมผมเห็นว่าไม่ได้ดูเพราะว่าผมมาสแกน คิว อาร์ code อยู่ แล้วผมเห็นเขาไม่ได้ดู
หมายถึงดูอะไรอะ
ไม่เออผมถามว่าได้ดูที่ชีพจรหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะดูที่ชีพจร
แต่ว่า แต่ว่าอาร์ต เออยู่ไอ้นั่นข้างๆ เครื่องตรวจชีพจรใช่ป่ะ
อ่ะเออ
แต่แต่อาร์ตไม่เห็นพี่พลอยว่างั้น
ไม่เราอะเราอะอยู่กับสีม่วงเออ ใช่เราอะอยู่กับพี่ฟอย
เดี๋ยวนะแล้วอันนี้คืออ่ะพูดเดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย
ถ้าในมุมมองของที่พี่เห็น ไอเราสองคนน่ะก่อนที่จะวิ่งไปห้อง emergency อ่ะเราไม่ได้อยู่ตรงเครื่องชีพจรนะ
อ่ะใช่ผมว่าไม่ได้อยู่ที่เครื่องชีพจรแต่ผมมาอยู่เครื่อง คิว อาร์ code
สีดำปะที่วิ่งตามใครว่าสีดำสีขาวปะวิ่งตามไอ้คน
ไม่ ดำอ่ะผมอ่ะผมอยู่กับสีม่วงผมว่าสีดำอ่ะอยู่กับสีม่วง
อ่าโอเค
ผมว่าอยู่กับพี่พี่มิก
เออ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 
อยู่กับบาส
ผมผมเจออ้นแล้วใครอีกคนมาอ้น
อยู่กับบาส
มันมีผมเห็นใครอีกคนแวบๆอ่ะ
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่
เออกี่นี้สีขาววิ่งคู่มากับใครนะ
มากับสีเขียวอ่อนอ่ะ
ห้องล่างถ้าไม่ถ้าไม่ก็ฟางก็น้องโซ ที่เดินลงไป
ไม่ไม่น้อง
ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ
สีชมพูต่อสายไฟอยู่ในห้องวงจร
ไอ้ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยน่าสงสัยสุดแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะพี่เมื่อกี้น้องน้องคำถามคนที่ที่คนชื่ออาร์ตเขาถามนี่
น้อง
ครับ
คือยังไงอ่ะ
ไม่คือผมว่าสงสัยว่าทำไมอ่ะเออพี่พลอยอ่ะถึงไปกดสวิตช์
อ๋อเพราะว่าไม่เห็นชีพจร
อ่า
อ่าแค่นั้นแหละ
โอเคฮะ
นี่พี่ถามหน่อย
ว่า
ไอห้องที่เองวิ่งผ่านที่ไปนั่นห้องชีพจรใช่ไหม
ไม่ผมอยู่ในห้องชีพจรกับพี่ไม่ใช่เหรอ
เออเออนั่นแหละมันใช่ห้องชีพจรใช่ไหมแล้วเครื่องชีพจรมันจะเป็นทีวีใช่ไหม
มันเป็นคอมพี่ไอตรงที่ผมยืนอะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้เครื่องชีพจรมันอยู่ข้างเครื่องรูดบัตรนะ
แต่ว่าพี่ไม่เห็นใครยืนอยู่ตรงไอ้เครื่องเครื่องชีพจรนะบอกไว้ก่อน แต่เห็นคนสองคนอ่ะยืนอยู่เครื่องด้านซ้ายแล้ววิ่งไปห้อง emergency
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ซ้ายอะตอนมา
พี่น้องใช้เครื่องจริงๆไม่เห็นได้ไง
แล้ว
อาจจะเป็น timing ที่แบบ ยังไงอะเราเดินเข้ามาแล้วเขาเดินออกซ้ายเหรอ
ใช่คือน้องใช้ปุ๊บแล้วน้องก็รีบวิ่งออกไปกดเลย
ใช่แล้วผมก็ตามสีม่วงไป
อ่าโอเคโอเคถ้าถ้ายืนยันอย่างนั้นได้ก็โอเค
เออแต่ผมอยากรู้ว่าคนอื่นเขาไปไหนหมดอ่ะ
ผมอยู่ล่างซ้าย
ซ้าย
ล่างซ้ายครับ
กับอ้น
ใช่เราอยู่ด้วยกัน
สีฟ้ากับสีน้ำเงินอยู่ด้วยกันข้างล่าง
บนซ้ายกับพี่แทน
ไอ้ใครอยู่คนเดียว
อย่าอย่าพี่แทนเห็นอยู่ตรงสายไฟอะพี่แทนอย่าอย่าอย่า
สองคนนี้สองคนนี้
เอ้ยพี่แทนน้องอยู่กับพี่แทนตรงที่ไอเนี่ยสายไฟอ่ะ
ว่าฉันอยู่ต้นไม้ฉันกำลังปรับขึ้นต้นไม้อยู่
ไม่ก่อนหน้านั้นดิ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอออะไรเนี่ย
เอา
ใช่ชอบ
มันอยู่กับใช่ใช่น้องอยู่กับผมพี่
แต่แต่ว่าอดีพี่ขอบอกก่อนนะที่พี่กดโหวตไปพี่กดโหวตพลอยนะ
ผมก็โหวตพลอยเพราะว่าหนึ่งคือเรื่อง
ศพอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
แต่ที่จริงถ้าเจอที่ประจรไม่มีน่าจะวิ่งหาศพก่อนค่อยมาโหวตดีกว่าไม่งั้นมันดูมันไม่รู้ว่าศพอยู่ห้องไหน
งั้นผมไม่รู้นะกด skip
เอ๊ะ
พลอยฆ่า
เดี๋ยวนะมันมีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนนึงบอกว่าเห็น เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นอะไร
เฮ้ย
เห็นอะไร
มันมีคนนึงพูดว่าน้องอ่ะเดินมาแถวที่มีคนตายน้องจำได้เมื่อกี้มีคนพูด
หืม
ใคร
หืม
ใครอะไรอ่ะ
ใครใคร
ไม่รู้อย่างใครน้องจำได้ว่าเห็นเห็นน้องอ่ะอยู่แถวๆนั้นน้องจำได้ว่ามีคนพูดแบบนั้นเว้ย
แต่ผมเล็งคนหนึ่งแล้วเล็งไว้คนหนึ่งแล้ว สงสัย
สงสัยมึงให้โอน
ไม่ได้ว่าใครพูดวะ
ใครอย่างหมาบ้าไอ้เหี้ย
สีม่วงจ๋า โอ้ เยอะอ้าวปิดประตูอย่างนี้อ่าชอบเลยอย่างชอบเลย อ่าปั๊บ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 เออห้องห้อง ห้องไฟฟ้าเหรอ เวทได้ไงแล้วไฟดับเลย เวทนะ อ่ะ ชับ ล็อกประตูเพื่ออะไรอ่ะมีศพข้างในเหรอ เร็วเกิน
เดี๋ยวเชียแล้วตอนนั้นตอนนั้นมืดนั่นน่ะ
ศพอยู่ไหนอ่ะผมวิ่งหาอยู่ผมดูที่ชีพจรแล้วสีฟ้าหายไปกับตา
อันนี้ไม่เห็นศพเหมือนกันแต่แม่งขึ้น report แต่มันอยู่แถวๆห้องไฟฟ้าแล้วในห้องไฟฟ้าจะมีสีม่วง มีสีน้ำตาลมีพี่คนหนึ่งแล้วก็มีพี่และใครอีกคนหนึ่งวะเดี๋ยวนะ
มีผมผมอยู่ด้วย
เออไออ้นเออใช่พี่คนนี้
ก็คือเขาเขาฆ่ากันตอนที่เรานัว นัวจนที่จะไปเปิดห้องไฟฟ้า
เออผมขอถามกี่นี้ใครเดินออกมาจากห้องออฟฟิศนะฮะทางด้านซ้าย
ออฟฟิศ
เยอะเลย
อ๋อ
ห้องออฟฟิศ อ่ะใครวะอ่ะ
ออฟฟิศคือห้องกลางถูกไหม
อ่าห้องสีฟ้าฟ้า
มีผมมีมิก
ผมว่าไม่ได้เดินมาจากออฟฟิศผมเดินออกมาตั้งแต่ชุดแรกที่เดินมาปิดเปิดไฟแล้ว
แต่ผมว่าอยู่ด้านล่าง ทำ quest โยงสายไฟอยู่
อ่าเห็นตรงห้องปืนใหญ่ปะใช่ปะวะไปอยู่กับอีซี่ปะเมื่อกี้
ใช่เปล่าผมอยู่คนเดียว
อ้าว
แล้วเมื่อกี้คุณมายืน
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่กับผมอยู่กับสีขาวผมอยู่กับสีขาว
เอา
ผมอยู่กับสีขาวตรงประตู ผมไปดูที่ประจรเสร็จแล้วผมเห็นว่าสีฟ้าไม่มีชีพจรผมเลยวิ่งหาแล้วก็มาเจอสีขาวอยู่ตรงหน้าห้องยิงปืน
แล้วหน้าห้องยิงปืนเนี่ยมันอยู่
อยู่ในห้องคอมมิตี้โว้ย
หน้าห้องยิงปืนมันอยู่ใกล้กับศพไหมฮะ
ศพอยู่ตรงไหนนะ
ถามคนเจอศพอะ
ห้องไฟฟ้าใช่ไหมศพ
ใช่มันมันมันขึ้นให้ report ต่อจากไฟฟ้า
ศพอยู่ข้างนอกห้องไฟฟ้า
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ไกลไหมก็ไม่ค่อยไกล
ไม่ไกลไม่ไกลก็เดินเดินลงมาฆ่าปุ๊บลงมาได้
อืม มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะ
ไม่ไม่แต่สีขาวผมยืนยันให้ได้หน่อยเพราะว่าประตูมันปิดอยู่ตอนผมมา ประตูห้องมันปิดอยู่
ลองคิดอีกมุมหนึ่งก็ได้นะเผื่อแบบมีคนฆ่าแล้วแล้ววิ่งเข้าไปในห้องไฟฟ้าไปเนียนกดไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันอ่า
ใช่มันมีสี่คนไงตรงนั้นน่ะ
ใช่
มีสีอะไรมั่งนะอยู่ในนั้นนะ
ห้องไฟฟ้ามีผม
ในนั้นมีพี่มีสีม่วงอ่ะสีเขียวสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลสี่คนนี้
เลขคนหนึ่ง
สีผมว่าสีดำอยู่ข้างนอกห้องออฟฟิศอยู่ด้านล่างกำลังโยงสายไฟอยู่
อ๋อ
และผมว่าอยู่คนเดียวด้วย
มันนัวจัดเลย
ผมอยู่คนเดียวตอนตอนไฟดับเลย
นี่เราตายตอนไฟดับด้วยนะ
น่าใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะตายตอนไฟดับ
อืม
แย่จังชีวิตมืดมิดเหลือเกิน
ทำไมน้องทำไมน้องโซเงียบจังเลยอ่ะ
น้อง
น้องเหรอ ไม่ไม่พี่ว่าไม่ถ้ามันเป็นเราสี่คนพี่อย่าลืมว่าประตูอะมันต้องเป็นกดปุ่มเปิดนะ
อ่า
ถ้าเราเดินเข้ามาพร้อมกันสี่คนประตูมันต้องปิดสิ
มัน
มันตายข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ก็คือตายก่อนที่จะเข้าห้องไฟฟ้าอยู่แล้ว
แต่คนแรก
ไม่ใช่แต่ว่าเราเดินเข้ามาสี่คนแล้วประตูมันก็ต้องล็อกไงแล้วเราก็เดินเข้ามาซ่อมไฟฟ้ากันสี่คน
ใช่
ใช่
คำว่าประตูต้องล็อกหมายความว่าไงวะทำไมกูไม่เข้าใจอยู่คนเดียว
ไม่ไม่ก็เหมือนกับว่ามันมันในเนี่ยตอนเราเดินเข้ามาเราต้องใส่เอไอที่เหมือนมันล็อกอยู่ใช่ไหมคะใช่แล้วพอสมมติเราพ้นออกมาประตูมันก็ต้องล็อก เท่ากับว่าเราสี่คนอะเดินมาพร้อมกันไง
ประตูมันล็อกมันขึ้นอยู่กับสมุเทศผีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ว่าประตูมันเปิดเหรอตอน หรือมันปิดแล้วเราต้องมาเปิดเองตอนเริ่ม
ใช่ใช่ตอนตอนเดินมาห้องไฟมันปิด
มันมันปิดตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ
มันแล้วแต่ฆาตกรนะ มันแล้วแต่ฆาตกรจะปิดไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวลำดับเหตุการณ์แป๊บคือ ห้องไฟฟ้าจะมีน้องพลอยอยู่ในนั้นคนแรก มีพี่เดินเข้าไปคนที่สองมีอ้นตามมาคนที่สามเอ๊ะมีน้องโซเข้ามาก่อนคนที่สามใช่วะน่าใช่แหละและไอ้อ้นก็เดินตามเข้ามาแต่ว่าน้องโซไม่ได้อยู่ในแผงไฟฟ้านะอันนี้พี่บอกไว้ก่อน
อ๋อถ้าในห้องไฟฟ้าน้องอยู่มุมล่างซ้ายเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าพี่ไปออกันอยู่สามคนตรงนั้น น้องก็เลยไม่เข้าไป
อ่าโอเคนั่นแหละพี่แค่บอกให้เฉยๆว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แค่นั้น
รู้ละใครโหวต
มืออะไรสัตว์อ้น
อ่ะเดี๋ยวโหวตแล้ว
อ่าว่าไปว่าไปพี่ก็คิดว่าอืม
คนที่อยู่คนเดียวอ่ะ
มีคนเดียว คนที่อยู่คนเดียวก็มีคนเดียว
คนที่อยู่คนเดียว
หนูก็อยู่คนเดียว
ขอเป็นสี
ใครอยู่คนเดียวอะ
ผม
หนู
ผมว่าสีดำอยู่ด้านล่างคนเดียวเลย
คนเดียวสองคน
เออ
ไม่ไหว
อ่ะอ่ะอ่ะฮะฮะฮะ
skip แล้วกัน
อะไรวะเนี่ย
อ่ะอ่ะ
เอา
อะไรกัน
เยอะอี
เอ้ยคุณมีประเด็นคุณมีประเด็นกับผมไหมเนี่ยพี่ฟอย
เปล่าก็อยู่ถาม
อืม
บอกว่าอยู่คนเดียว
อืม เชื่อชักไม่น่าไว้ใจแล้ว ห้องเวปอนเหรอ อื้อหือแถบซ้าย ตายแล้ว ผีปิดประตู โอ้ย ทำเควสแถบฟ้าเสร็จหมดแล้ว เสือดำ เดี๋ยว อ้าว อ้าวไปแล้วหนึ่งคน
ต้องโหวตไปสองเหรอรอบที่แล้ว รอบแรกกับรอบเนี้ย
ล่าสุดผมอยู่กับสีน้ำตาลกับสีขาวอะ แต่ เขียวเข้มกับม่วงแล้วก็น้ำเงินเนี่ยผมไม่รู้
ผมเปิดเสาซ้ายอยู่อะ
เสาซ้าย
ก่อนที่จะ report
สีม่วงนี่
สีน้ำตาลเดินมาหาผม
มีผ้ายันต์แปะใช่ไหม
อ่า
พยัญคืออะไรวะ
ไอกระดาษ
ไอ้ไม่ตัวละครมันอะกระดาษ
อ๋อ
กระดาษ
สีเหลืองใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อกระดาษ
อ่า
อ่าเมื่อกี้ผมวิ่งสวนกับเสาทางขวาที่มีคนมีภาพผ้ายันต์แปะอยู่หน้าผาก
อ่าม่วงใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ก่อนสัญญาณเตือนผมอยู่กับสีน้ำตาลที่ห้องต้นไม้ สีน้ำตาลเขาโหลดข้อมูลอยู่
อืมสีม่วงมีอะไรจะแก้ไหมฮะ
ประมาณ
เอ่อเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นอยู่ห้องสแกนสีดำแล้วก็เดินไปห้องล่างก็ออกไปห้องกลางเจอสีขาวเดินผ่านสีขาว
อืมสีขาวอยู่กับผมนะ
อืมสีขาวอยู่กับเรานะ
ไม่ใช่หมายถึงก่อนก่อนที่จะขึ้นไอเนี่ยก่อนที่จะเจอศพอะ
อ่า
ฮะเดี๋ยวก่อนนะศพผมเปิดเสาซ้ายอยู่ดิ
เออ
ไม่เมื่อกี้เราวิ่งผ่านกันจำไม่ได้เหรอ
หรือเปล่า ตรงไหนห้องซ้ายล่างเหรอ
ตรงกลางอ่ะ
อืม
ใครใครใครวิ่งผ่านผม
ไม่ใช่อะไรเอาเอาใหม่เราเรียบเรียงไทม์ไลน์กันใหม่อ่ะเล่าตั้งแต่ต้นใหม่ดิ
อ่าเมื่อกี้อยู่ห้องสแกนกับสีดำจำได้ไหมแล้วก็มีพวกใครอีกว่าอีกสองคนพี่อ้นบอกพี่อ้นบอกว่า
อ่า
สีเออเขียวใช่ไหมที่อยู่ห้องพยาบาลอ่ะ
เออห้องพยาบาลอะที่มีสามอยู่สามสีอะ
อ่า
เขียวไหนครับที่ห้องพยาบาล
ผมมาอยู่เพราะว่าผมมาไปสแกนกับดูกล้อง
อ่า
อืมผมดูกล้องกับผมสแกนอยู่
ผมมาอยู่ซ้ายน่าจะตอนที่เดินลงมาเปิดเสาแล้วเดินผ่านกันมั้งผมไม่ได้สังเกตมั้ง
เออใช่ตอนนั้นแหละที่เดินผ่านกันอะ
ไม่รู้ว่ะ
หึ
เดี๋ยวพลอยพลอยเจอนี่ที่ไหนนะ
ใครนะก็ข้างนอก
พลอยเจอนี่ที่ไหนนะ
ข้างนอกจำชื่อห้องไม่ได้
ข้างนอก
แต่ว่าพี่พลอยอ่ะพี่อืมพี่พลอยเดินตามหลังผมจ้อยๆเลยอ่ะ
ห้องข้างล่างนะ ห้อง ห้องข้างล่างใช่ไหม
ใช่
เหรอเจอนี่เหรอ
ก็เดินตามหลังเขียวเสร็จแล้วก็เดินผ่านไปเจอขาว
เดินตามหลังเขียว
เขียวเขียวอยู่ห้องต้นไม้นะ
ผมเพิ่งออกจากแยกกันจากสีน้ำตาลกับสี
เพราะว่า
เอาสรุปใครเดินตามใครใครไป
ขาว
ศพอยู่ข้างล่างนะพลอย
อยู่ อะไรบ้าง
ศพอยู่ข้างล่างนะ
ผมมาอยู่ซ้ายบนเว้ยน่าจะไม่รู้ว่ะ
ผมว่าทำไมพลอยไปเจอนี่ข้างล่างได้อะในเมื่อนี่อยู่ข้างบน
ใครนะ ไม่ไม่ใช่ข้างล่างก่อนที่จะเจอศพแป๊บเดียวอ่ะน้องเดินผ่านนี้แล้วก็อีกสีนึงด้วยสีอะไร
อ่ะเมื่อกี้บอกข้างล่าง
อืม
ไม่รู้เขียวเข้มมั้ง
เขียวเข้มเข้ามาดูผมดูกล้องแล้วก็มีน้ำตาลเดินออกมาตอนผมเปิดเสา
อ่า
จังหวะมันน่าจะเดินเจอกันตรงหน้าห้องเติมน้ำมันมั้งไม่รู้ว่ะ
ใช่ตรงนั้นแหละแถวๆหน้าห้องน้ำมันน่ะ
เดี๋ยวคุณ
แล้วก็มันจะมีอีกสีด้วยสีเขียวเข้ม
เอ่อก่อนหน้าเนี้ยคุณนิกไปไหนมาฮะ
ผมอยู่ซ้ายตลอดซ้ายบนผมอยู่ตรงห้องกล้องอยู่กับเขียวเข้ม
ฮะ
อืม
คุณเดินเข้ามาดูผมส่องกล้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมก็ส่องแค่ประตูส่องกล้องแล้วผมก็ลงมาทำ quest ผมดูแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็ทิ้งระยะช่วงทำสอง quest นะ
ส่องกล้อง
เวลา
ห้องไหนฮะ
ห้องกล้องวงจรปิดซ้ายบนอ่ะ
สีเขียวซ้ายบน
อืมแต่ผมอ่ะอยู่คนเดียวนะให้กล้องวงจรอ่ะ คนเดียวนะ
อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าไทม์ไลน์ผมนะ ผมมาอยู่ห้องกล้องก่อน
อ่า
แล้วพอ ผมก็เดินลงมาข้างล่าง ผมเห็นห้องต้นไม้มีคนสองคน ผมก็เดินเลาะออกมา แล้วผมก็เดินขึ้นไปปิดเสาซ้าย เนี่ยของผม
อืม แต่ส่วนผมอ่ะผมไปดูกล้องวงจรเสร็จปุ๊บแล้วผมเห็นสีน้ำตาลเดิน เดินเดินมาจากห้องออกซิเจนแล้วกำลังจะไปแล้วกำลังจะไปสแกนนิ้วมือ
เออทำไมผม ผมจำได้ว่าในบริเวณตรงตั้งแต่ห้องวงจรปิดกับไอ้ตู้ไฟอ่ะ จนไปถึงเสาซ้ายอ่ะมีผมแล้วก็มีสีขาวแล้วก็มีสีน้ำตาลนะที่ผมเห็นในโซนนั้นนะ
ผมโหวตก่อนแล้วก็แล้วกันตาหน้าเล่นยาก
อยากอาบน้ำแล้วครับ
สีอะไรผ่านวะ เจอศพอยู่ห้องออกซิเจนนะ
สีอะไรฮะ
แล้วผู้เออเดี๋ยว
ศพ ศพสีอะไรนะลืม
สี น้ำเงิน น้ำเงิน อยู่ห้องออกซิเจน แล้วผมเห็นคนวิ่งผ่านหน้าผมเป็นสี สีอะไรวะ เหี้ยจำไม่ได้วะ มันตัดหน้าผมอะเหมือนสีน้ำตาลเลยอะ
สีน้ำตาลเดียวกับสีเขียวอ่ะ
เออ
อยู่กับ
แล้วสีม่วงอะ
อ้าวสีขาวก็ปิวแล้วเหรอ
ล่าสุดอะสีม่วงอยู่ตรงกลาง
ใช่
ใช่ผมเห็น
แล้วก็ตามสีเขียวกับน้ำตาล
แล้ว เขียวน้ำตาลแล้วก่อนที่เขียวกับน้ำตาลจะมาเขาอะอยู่ไหนเขาเดินมาทางไหนฮะ
ใคร
หมายถึงใคร
สีม่วงเหรอ
ไม่สีเขียวสีเขียวเดินเดินเดินมาทางไหนฮะ
ผมเดินมาจากทางห้องไฟ
น้ำตาลล่ะ
เดินมาจากเสาขวาขวาซ้ายเอ้ยล่างล่างซ้ายอ่ะตรงเสาอ่ะ
ทางซ้าย
แล้วก็เดินมาเจอสีเขียวกำลังเข้าห้องไอ้นั่นอยู่
เขียว
ก่อนสัญญาณจะดังสีม่วงวิ่งมาจากทางบนซ้าย
โหมดละพูดสีเขียว เพราะว่า น่าจะเดินสวนกับผม
ผมหมดสีดำแล้วกันผมสวนกระแส
<laughs> พี่พี่เอากับผมอย่างนี้จริงดิ
เฮ้ยจริงดิ
เอ้ย
ยังไงก็
ผมเดินสวนกับพี่อ่ะแล้วผมเห็นคนตายนะ
พี่ทำไมอยู่ดีๆพี่โหวตสีเขียวเลยอ่ะ สีด
เฮ้ยน้ำตาลเปล่าวะ
คนเรามัน ถึงคราวที่จะบินมันก็ต้องบินแหละ เหลือสีม่วงแล้วครับ
เบนซ์เป็น
ำไม่รู้ค่ะ
เอามาดิไอเด็กเปรต
แปลก
อย่าพึ่งดิเขาพูดกันอยู่
นี่ลืมลืมสีไว้เฮ้ยอ่ะ เรียบร้อยแพ้
<chuckles>
ผมอะหมายถึงผู้รอดผู้ผู้รอดชีวิตนะ
อ้าว
รูปพักรูป
กดไม่ทันน่ะรู้แล้วอ่ะเพราะว่ามั่นใจในตัวสีน้ำตาลจัดเลยว่ามันจะไม่เป็นเพราะว่ามันโหลดไฟกับเราอ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเล่นแทนพลอยให้
สุดยอดมากเราจูนกันติดแล้ววันเนี้ย
ไอ้นิกไอ้เด็กเปรต
คือพลอยอ่ะ
ถูกแล้วเนี่ย
คือ
พักกรุ๊ปพักกรุ๊ป
ไปพลอยถึงรอดมาได้อ่ะจริงๆพลอยมันน่าโดนตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่ะ
หมดแบบไอ้แค่โยนมาใส่ผมผมไม่รู้จะแถยังไงเลย
ไม่ได้จริงนี้
เอ๊ะแต่ตอนแรก
ไม่ได้วะ
เอออะไร
เห็นสีม่วงอยู่ตรงกลาง
ไอ้นิกไอ้เด็กเปรต
แล้วไอ้
ข้า
คนดู
ถ้าสีดำไม่เปิดผมก่อนนะผมก็ไม่สวนแล้วเพราะผมสงสัยสีม่วงตั้งแต่หายไปคนเดียวสองรอบแล้วอ่ะ
พี่ คนที่รู้เยอะต้องโดนกำจัด
โอ้รู้ยงรู้เยอะอะไรโอ้เห็นวิ่งไล่ตาม
น้ำแล้วครับ
เกมอะรู้เลย
อ่าครับทำนะใครแทนไหนเบนแทนไหม
มาดิ
ไม่ตอนแรกอ่ะผมว่าจะใช้พี่เป็นพยานปากสำคัญเวลาผมไอ้นี่ไว้แต่ไปมาผมแบบผมว่าผมฆ่าพี่เดียว
โอ้ยเราอ่ะมีใครเล่นอยู่ไหมอ่ะ
ผมอ่ะ
พอแบบน้ำ
เบนจะเล่นนะให้เบน
เบนเล่นแทน
เล่นตามเดี๋ยวผมเล่น ตามเลยผมจะไปแล้ว
โอเคโอเค
ตาท้ายอ่ะ
เบนเบน
มาดิเด็กเปรต